ประสงค์ นนแก้วนะครับ
นะครับ โดยเฉพาะท่านประธานใหญ่ก็คือท่านพยานทูกร
วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซีมาเลี้ยงโรงทานนะครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์นะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็
อ่าดูดูหมูสวยดูหมูสวย
นี่เป็นโรงทานเจ๊
ได้
ไหมอ่า
จิ๋ม
ร่วมอนุโมทนา
ทอดดิ
เจ๊จิ๋มนะครับเจ๊จิ๋มเสียงหมูตลาดอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับผม
อ่าดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
เจ๊จิ๋มเสียงหมูตลาดอ้อมใหญ่นะครับ
ครับ ได้ทราบว่า
อันนี้เป็นคุณมาลีนะครับ
บริวาร ในการทอดกฐินในปีนี้นะครับ
น้องมาลี น้องมาลีตลาดไทยอันนี้เป็นเจ๊ผ่องตลาดไทยนะจ๊ะเจ๊ผ่องพริกสดนะครับ
นอกจากคุณพยานทูกรแล้วยังม
นี่เป็นีเป็นพี่เอกนะครับพี่เอกปทุมธานี
นางสาวนพรัตน์ทองแป้น
วิศวะใหญ่นะครับ
ซึ่งเป็นคณะประธาน
วิศวะใหญ่
นะครับ โอ้ทางด้านโรงอาหารโรงทานโรงเลี้ยง
นี่เป็นหมูทอดนี่
เอ้ยหมูลงในกระติกพอดีเลยนะลีดูดิ
พี่น้องอยู่ทางนู้นเยอะเลยท่านใดนะที่จะมา
หมูทอด หมูทอดน่าทานมากครับ
ประเดิมบาปประเดิมบุญนะเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลมากนะครับแล้วก็เป็นพระสงฆ์ที่มีบารมีสงฆ์
พอดีเลย พระเอกเลยเนี่ยพระเอกของงานเลยนะหมูทอดเนี่ย พระเอกของงานเลยนี่พี่ยุทธ
นะให้ทุกท่านทุกคนนั้นได้มีความสุขกำลัง
นี่ครับพี่ยุทธนะครับ เสียยุทธ
บิณฑบาต สำหรับทุกท่านทุกคนลูกศิษย์ทุกคนนะทุกปีที่ผมไป
เขียงหมูอ้อมใหญ่นะครับ
อร่อยไหมคะหมูทอด
นะ หลวงพ่อจะใช้ความเมตตาบอกว่า
อร่อยครับอร่อยอร่อยแท้แน่นอน
ให้ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณ
ช้อนหนูไม่มี
เจ๊จิ๋ม
หลวงพ่อนะปีหนึ่งอย่างน้อยมีโอกาสได้ทอดกฐินร่วมกัน
เจ๊จิ๋มตลาดอ้อมใหญ่นะครับ
อย่างน้อยมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศล
อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆพี่ๆน้องเอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ทุกสิ่งทุกประการหลวงพ่อก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับลูกศิษย์ทุกคนที่มาทอดกฐินกันทุกปี
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันนะจ๊ะ
นะ
แล้วก็ประเอิญนะที่วัด
สากในวัดมีไหมสากในโรงครัวมีไหมขอสากหน่อยเดี๋ยว
ตาก
สากกระเบือนะสากตำ
เฮ้ยมาลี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 ขอตากหน่อยดิตากตำส้มตำ
พระแก้วเนี่ย นะ มีโครงการที่จะได้สร้างอุโบสถ
ขอตากขอตาก
สากมันเล็ก
นะเกิดขึ้นสถานที่ที่จะสร้างก็ตรงนี้แหละแล้วก็จะมีการวางศิลาฤกษ์กันในวันที่สองเดือนธันวาคมนี้นะครับ
สากตำส้มตำอ่ะ
วางศิลาฤกษ์แล้วก็ขอเชิญชวนนะหวังว่าลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเพราะว่าศาสนสถานที่มีความจำเป็น
นี่เป็นเจ๊เจี๊ยบตลาดไทย เจ๊เจี๊ยบตลาดไทยผู้ใหญ่น้อยชลินรัตน์
เบือไม่มีหรอก
ในพระพุทธศาสนานั้นก็คือโบสถ์นะโบสถ์หนึ่งหลังเนี่ย สร้างได้แค่วัดหนึ่งสร้างได้หนึ่งหลังเหมือนกฐินเหมือนกันนะกฐินนะปีหนึ่งทอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็มีกำหนดเวลาด้วย
หมูทอดเรามีกันไม่อั้นนะครับนี่ขึ้นมาอีกแล้ว
ซึ่งเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลมากนะ
ทอดกันร้อนๆนี่ส้มตำ
หวังว่าลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คงจะได้มาช่วยกันนะสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มีความสำเร็จ
ว้าวนี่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 ของแท้นี่ ส้มตำนี่ว้าวเอาไหม เอาเอาสักถ้วยเหรอพี่
นะครับแล้วก็โชคดีด้วยนะตอนนี้กำลังลำบากเดินทางเข้ามาเนี่ย
ได้ได้ได้ เอาลองหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยถ้าพี่ตักเลยพี่เอก
ผมก็ได้ประสานกับท่านนายก
พี่เอกลองชิมให้หน่อยดิรสชาติเป็นไง
แล้วก็ประสานกับท่านปลัดนะครับขอโครงการถนนคอนกรีต
ว้าว นั่นมีปลาร้าเป็นตอนด้วยพี่ เอาเรื่องจริงโอ้โหพี่เอกพี่เอก
จากปากทาง เข้ามาที่วัดเนี่ยนะครับ
เดี๋ยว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 แซ่บๆนี่
เอิญตอนนี้งบประมาณยังไม่ออกมานะครับเราเราได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ต้องขอ
นี่แม่ค้าแล้วนะครับ เอาเลยชิมเลยหาช้อนเอาพี่
อนุโมทนาในความเก่งของท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านอบตของหมู่ที่หกด้วยนะ
เป็นไง อร่อยอร่อยอร่อยของแท้เลยนี่ของแท้ของแท้
ที่ได้ประสาน กับท่านนายกทำโครงการถนนคอนกรีตเข้ามาในวัดนะเพราะว่าอยากจะ
ว้าว อันนี้เจนุชนะครับเจนุชเจนุชตลาดอ้อมใหญ่ครับผม
วัดเราเนี่ยมีความเจริญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะให้ความเจริญสำหรับท่านผู้ใจบุญ
จานสาวแอดเองครับ โอ้
นะ
พกใหญ่เลยนี่
ที่จะมาทำบุญสร้างกุศลในการสร้างโบสถ์เนี่ยเพราะว่าโบสถ์นะสร้างวันเดียวไม่เสร็จนะ
แซ่บๆกำลังกำลังไปกำลังไปหาให้
ไม่เหมือนการทอดกฐินวันเดียวเสร็จนะ
บอกแม่บ้านมาแล้ว
โบสถ์นั้นต้องสร้างกันหลายนะเรียกว่าหลายเดือนหลายวันโอ้วันนี้ท่านกำนันมาด้วย
ว้าว น่าทานมากส้มตำ
ท่านกำนันจุมพลถิ่นเพชรนะกำนันตำบลหนองปริงนะ
กินกันสดๆเลยนี่ พริกแห้ง
กำนันจะทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังทันเวลาอยู่นะกำนันครับ
กระเทียมบีบเล็กนี่ ใส่หลายแทบหลายใส่น้อยแทบร้อยนี่อายิโนโมโตะนี่
จะทำบุญเปิดบาตรกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะยังทันเวลาอยู่
อัดปิ๊บ มะเขือเทศมะนาว
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สกุณาพันเมืองนี่
ส้มตำแซ่บๆเด้
นะครับจะทำบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการเปิดบาตรเนี่ยเป็นสิริมงคลเป็นบารมี
อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อส้มตำแซ่บๆเนี่ย
สำหรับ
ว้าว
พวกเราทุกคนนะที่ได้สร้างบุญสร้างกุศล
อือหื อหอมมากเลยอ่ะ
ในการเปิดบาตรใหม่นะครับ
ปลาร้าฉีกเป็นตัวเลยไหม
อื
เป็นการเปิดทาง
ม
นี่ฉีกอย่างนี้เลยเนี่ย
นำความสุขให้กับชีวิตของ
นี่อ่ะเวลานี้แหละ
ต้องฉีกอย่างนี้เนี่ย
ท่านนะครับตั้งแต่บัดนี้
สุดยอดมาก
เนี่ยฉีกอย่างนี้เลยนะ
เป็นต้นไปตลอดชีวิต
นี่ฉีกอย่างนี้นะครับ
เอาเอาเสียต้นมามามาเสียต้น
ของท่านเชียวแหละ นะครับเพราะว่าพระสงฆ์
อธิบายวิธีกิน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์ที่มีบารมีที่กระผมนั้นเลื่อมใส
ปึ๊บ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  ว้าวนี่แซ่บหลายแซ่บหลาย
นะเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับเคาะหัวให้แม่ค้าด้วยหลวงพ่อคนนั้นแหละลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับบอกว่า
ใส่หลายแซ่บหลาย อร่อยมาก ยืนยันยืนยันครับ
อยู่ที่โน่นนะอยู่เบื้องลมนะศรัทธาในตัวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันนี้ก็ได้มาทอดกฐินด้วยประกาศนะสำหรับผู้ที่อยู่ทางด้านโรงทานโรงอาหารโรงเลี้ยงนะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครัวพ่อค้ายืนยันเลย ยกร้านส้มตำกันมาสดๆเลยจะได้ไหมพี่ นะ กับหมูทอดนะผมว่ามันเข้ากันเลยอะ
ไปบิณฑบาตให้ทุกท่านทุกคนนั้นได้ร่วมอนุโมทนานะเปิดบาตร ด้วยบุญด้วยศรัทธาของท่านนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาจ้ะทุกท่านทุกคนที่ได้ทำขอให้ถูกหวยขอให้รวยพันล้านทุกคนนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ว้าวนี่มาแล้วนี่
ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองนะอายุยืนยาวนานนะครับ
ของแท้นี่นี่ของแท้
ออยู่อย่างน้อยสักร้อยสองปีสามปีนะอยู่ที่นี่นะครับ
แม่ครัวยกร้านมาตำส้มตำกันโรงทาน
แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ
เออวัดพระแก้วมุนีนี่ครับ วัดพระแก้วมุนีตำบล
เผอิญนะ
หนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเด้องานทอดกฐินสามัคคี
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านโฆษก
เพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟซี
ซึ่งเป็นศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านผู้ใหญ่อำนาจนาคทองอิน
ครับ มาเด้อมาเด้อ มากินส้มตำน้ำกันนี่
นะ ก็เป็นศิษย์อีกคนหนึ่งนะที่กระผมนั้นได้ชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกในการสร้างบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวให้ทำหน้าที่ต่อเลยครับเชิญครับ
ตำแซ่บๆอืม
ก็อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ของผมครับท่านผู้ใหญ่โพเทพเทียน
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
นะครับปัจจุบันท่านเป็นเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลิง
ของดีมีน้อย อร่อยอร่อยเอาอีกพี่เอาอีก
นะครับก็เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ
เอาอีกด้วยดิ อืม
นะครับตอนนี้หลวงพ่อกำลังให้ความเมตตาเนาะ ไปบิณฑบาตนะครับบิณฑบาตนั้นเป็นการต่อยอดกฐิน
แจกดิแจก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 เดี๋ยวจะเอาขึ้นทีเดียวไง
เรียกว่าต่อยอดบุญต่อยอดวาสนาต่อยอดบารมี
จะได้ไม่ต้องนั่น
นะก็เรียกว่า เป็นการประเดิมบาทใหม่เป็นการฉลองบาท
โอเคโอเค
นะฉลองบาทกฐินนี่แหละเนาะอนุโมทนาครับ
ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ทุกท่านทุกคนนั้น นะสามารถร่วมบุญได้เป็นการต่อยอดบุญต่อยอดกุศลต่อยอดบารมี
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับ